สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่าน นะครับสำหรับ EP นี้นะครับคลิปนี้พบกันอีกเช่นเคย นะครับกับการรีวิวสินค้านำเสนอสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเช้าประจำวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสที่ 7 นะครับเดือน มีนาคม 2567 ครับ สำหรับ EP นี้นะครับผมมาอยู่ในโซนของสินค้ามือหนึ่งนะครับโซนดอกลำโพงนะครับเป็น แบรนด์ไอบ้านะครับตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับเมื่อวานเป็นดอก 12 นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมว่าเป็นซีรีส์ไหนนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น แบรนด์มาดังนะครับยี่ห้อดังนะครับอีกแบรนด์หนึ่งนะครับสำหรับไอบ้านะครับก็ถือว่าเป็นดอกลำโพงนะครับแบรนด์ยอดนิยม ของวงการเครื่องเสียงของเราอีกแบรนด์หนึ่งนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับสำหรับ แบรนด์ไอบ้านะครับทางร้านมีจำหน่ายนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับแบรนด์ไอบ้าอีกแบรนด์หนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นดอกลำโพงที่พี่น้องชาววงการเครื่องเสียงของเรายอมรับในน้ำเสียงอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้นะครับเป็นดอก 12 นิ้วนะครับ SM3C นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ SM3C นะครับเป็นดอก นะครับหรือว่าดอก mid high ก็ทำเสียงกลางนะครับตัวนี้สุดยอดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ค่าอิมพีแดนซ์ที่ 6 โอห์มนะครับกำลังวัตต์สูงสุดนะครับอยู่ที่ 300 วัตต์นะครับตัวนี้ไว้คอย 75.5 มิลลิเมตรนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตามสเปคเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับตัวนี้เร็วเสียงนะครับอยู่ที่ 97 dB เลยทีเดียวนะครับ12 นิ้วนะครับรุ่น 12 ขีด SM3C นะครับเป็นดอกไอบ้าอีกแบรนด์หนึ่งนะครับโครงปั๊มนะครับสำหรับตัวนี้ไว้คอยตัวนี้ดอกลึกนะครับกลวยลึก นะครับตัวนี้ให้กำลังวัตต์ที่สูงนะครับให้น้ำเสียงที่ สุดยอดนะครับสำหรับแบรนด์ไอบ้านะครับท่านไหนที่สนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ดอกละ 1,900 บาท นะครับผมดอกละ 1,900 บาทนะครับท่านไหนที่ยังมองหาแบรนด์ไอบ้านะครับดอก ไม่ว่าจะเป็นดอก 12 นิ้วนะครับดอก 12 นิ้วก็ หรือว่า 18 นิ้ว 21 นิ้วนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาตัวนี้ผม นำมา 12 นิ้วนำมาก่อนนะครับนำมาจำหน่ายก่อนนะครับท่านไหนสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับดอกละ 1,000 สอบถามได้ครับ 095-224-6497 นะครับและก็ 087-421-7464 ครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าอื่นนะครับดอก 12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับ PR Audio NPE นะครับแล้วก็ PA 300S นะครับมีจำหน่ายนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอครับไม่ว่าจะเป็นดอกทัมนะครับของแบรนด์อบอ้อมนะครับยี่ห้อทัม นะครับก็มีนะครับผมเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับตัวนี้ดอกละ 2,500 บาทนะครับเป็นดอก 1,200 วัตต์นะครับสำหรับตัวนี้ 1,200 วัตต์ก็ถือว่าเป็นดอกโค้งหล่อนะครับดอกโค้งหล่อราคาลากหญ้านะครับราคาถูกๆนะครับผมแต่น้ำเสียงนี้สุดยอดนะครับสำหรับทำนะครับผมท่านที่เคยใช้แล้วรู้ดีนะครับสำหรับน้ำเสียงนะครับท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้ 21 นิ้วนะครับตัวนี้ เป็นของช่างน็อตมหาสารคามนะครับช่างฝีมือดีอีกท่านหนึ่งนะครับทางมหาสารคามท่านไหนที่สนใจตู้ 21 นิ้วสูตรออเดอร์9นะครับมีอยู่2แบบนะครับตัวนี้เป็นแบบหูจับเป็นลักษณะซ้อไม้นะครับด้านข้างนะครับแล้วก็จะเป็น แบบ หูจับเหล็กนะครับแบบหูจับเหล็กก็มีนะครับแบบหูจับเหล็กก็จะมีอยู่ประมาณ4ใบนะครับที่ไม่มีโลโก้นะครับก็จะเป็นหูจับเหล็กนะครับใบละ 2,200 บาทนะครับยังไม่รวมจัดส่งนะครับท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็จะเป็นแหลมนะครับแหลม จรวดนะครับตัวนี้เป็นของไอบ้านะครับแบรนด์ไอบ้านะครับ ราคาถูกๆนะครับราคา บ้านๆนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคา ถูกมากนะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็น NPE นะครับ NPE ตอง8นะครับแล้วก็ตอง1นะครับผมราคาดอกละ550 บาทนะครับ ไมลอยก็มีนะครับไมลอยก็จะเป็นของแบรนด์ไมโครเทคนะครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับราคาเริ่มต้นที่ 2,500 บาทนะครับสำหรับแบรนด์ไมโครเทคนะครับ สุดยอดนะครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับแล้วก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับช่องทาง Facebook นะครับพิเนตคำมีภักดีเพจร้านพิเนตออดิโอนะครับโซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของดอก15 นิ้วมือ2นะครับมีทั้งโครงหล่อโครงปั๊มนะครับชอบตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นดอก Eminent นะครับเป็นตัว Delta 12A นะครับตัวนี้ Delta 12A ตัวนี้ใช้งานปกตินะครับเดิมๆนะครับมีอยู่6ดอกนะครับสำหรับแบรนด์Eminent นะครับเป็นโครงปั๊มนะครับดอกละ 1,900 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นดอก21 นิ้วนะครับผม21 นิ้วก็จะมีตัวดอกละห่ำนะครับตัวนี้ กำลังวัตต์สูงสุดอยู่ที่ 1,600 วัตต์นะครับสำหรับดอก 21 นิ้วดอกละห่ำนะครับแล้วก็เป็น PR นะครับ PR ดอกเดิมๆนะครับอันนี้สวยงามนะครับดอกละ 3,500 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปช่วงเช้าๆนะครับของวันพฤหัสที่ 7นะครับผม จะพาชมในส่วนของ Power Amp นะครับ Power Amp แล้วก็จะเป็นตู้ ตัวนี้เป็นตู้เจบินนะครับใบละ 1,700 บาทนะครับของ ร้าน N Audio นะครับเป็นตู้มือสองนะครับใบละ 1,700 บาทสวยงามนะครับตัวนี้หูจับเหล็กนะครับสีระเบิดนะครับ เจบินสภาพตู้สวยงามมากนะครับตัวนี้ ดูด้านในนะครับ ไม่อัดแท้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับใบละ 1,700 บาทนะครับไม่รวมจัดส่งนะครับสำหรับ18 นิ้วเจบินนะครับสายนุ่มสายตู้หน้าเปิดนะครับตัวนี้ใน indoor นะครับหรือว่างาน อีเวนต์เล็กๆนะครับตัวนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับสาย ร้องคาราโอเกะนะครับตามบ้านตามครอบครัวนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเซตชุดคาราโอเกะเล็กๆนะครับต้อนรับช่วงสงกรานต์นะครับท่านไหนที่ยังมองหาตู้PS นะครับ2ใบแล้วก็ sub bass 15 นิ้ว J-Bin นะครับราคาถูกๆนะครับ ก็ inbox เข้ามาได้นะครับพร้อมPower Mix นะครับ1ตัวจบที่เดียวนะครับท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับฝากไว้ได้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปช่วงเช้าๆนะครับผมท่านไหนยังมองหาสินค้ามือหนึ่งมือสอง เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับมาฟังน้ำเสียงได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับโซน Power Amp บ้างนะครับ Power Amp ก็จะมีในส่วนของ C Channel นะครับ DCXT นะครับของ FA นะครับ First Amp Pro นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับตัวนี้ขับ 4x4 สบายๆนะครับเป็นตัวเดิมนะครับเป็นซีรีส์รุ่นเก่านะครับแจ็คโฟนนะครับด้านหลังนะครับท่านไหนสนใจ 14,500 บาทนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับ Watec Cyber 10 10D นะครับตัวนี้เป็นpower amp switching อีกรุ่นหนึ่งนะครับของแบรนด์ Watec นะครับซีรีส์ Cyber 10D นะครับ 29,000 บาทนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Watec 306 VZ นะครับ Switching นะครับ Microtech นะครับซีรีส์ Microtech นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับหน้า Watec ก็มีนะครับ24,000 VZ ก็มีนะครับ สนใจแวะเข้ามาฟังน้ำเสียงได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Power Mix นะครับของ Yamaha แท้นะครับตัวนี้ 13,000 บาทนะครับปากฮอนนะครับ ปากฮอนเสียงตามสายนะครับติดรถโฆษณาก็มีนะครับผมเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับสำหรับตัว A แล้วก็ PA นะครับสนใจ inbox สอบถามเข้ามาได้นะครับฝากไว้ได้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสวัสดีครับ